สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอัจฉริยะลุยเอาผิดสองบิ๊กตำรวจให้ผู้อื่นล่วงรู้ความลับคดีแตงโมนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เดินทางมาร้องทุกข์กล่าวโทษพลตำรวจตรีวสันต์เตชะเกษมและพันตำรวจเอกวรชาติแสนคำในข้อหาร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานหรือรู้อาจรู้ความลับในราชการกระทำโดยประการใดๆอันไม่ชอบด้วยหน้าที่ให้ผู้อื่นล่วงรู้ความลับคดีแตงโมตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่และมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดสำหรับเรื่องคดีแตงโมในขณะนี้แม่แตงโมยังไม่ได้ถอนฟ้องดังนั้นตนก็ต้องรอการไต่สวนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เนื่องจากทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณแม่คนเดียวนายอัจฉริยะได้พูดเรื่องเมื่อวานนี้ที่ไปออกรายการหนึ่งว่าสิ่งที่ได้ประโยชน์จากเมื่อวานนี้คือทำให้เขาระแวงกันเองว่าใครเอาหลักฐานมาให้ตนรวมถึงทำให้เขาอยากรู้ว่าเรามีหลักฐานอะไรซึ่งเขาร้อนรนมากแต่ก็มีหนึ่งคนที่ผิดปกติมากนั่นคือโรเบิร์ตไม่ได้โทรมาซึ่งตนอยากดีเบตกับเขามากซึ่งเขาไม่เคยโทรและไม่เคยออกสื่อเลยซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ